นะคะ ถามมาว่าวิตกต่างกับวิจารอย่างไรครับ
วิตกะนะหรือวิตกเนี่ย อาการของใจ จะเล็งอยู่ ว่า ลมหายใจเนี่ยกำลังเข้าหรือออก มันจะมีอาการนึกอยู่มันจะมีอาการตรึกนึกอยู่นิดๆนะว่าเอ๊ะตอนเนี้ยมันเข้าอยู่นะนี่มันออกอยู่นะหรืออาการทางกายเนี่ยเวลาเคลื่อนไหวไปขยับไปเนี่ยมันจะ ต้องมีการเลือกอยู่ นะว่าเราจะขยับให้มันดีเราจะขยับให้มันช้าพอดีเนี่ยอย่างเงี้ยคืออาการนึกอยู่ แต่วิตกะวิจาระเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่จิตเนี่ยนะ แปรสภาพหรือปฏิรูป จากอาการที่มัน แส่สายได้ มันจะมีความรู้สึกว่า ตอนที่จิตแส่สายได้เนี่ยนะมันจะมีความรู้สึกว่าจิตเนี่ยแยกเป็นเสี่ยงๆพอไปทางซ้ายทีรู้สึกว่าเนี่ยมันแยกไปเนี่ยเสี่ยงเนี้ยเสี่ยงซ้าย พอแยกไปทางขวามันรู้สึกเนี่ยแยกไปทางเนี้ยเสี่ยงขวาเนี่ยนะ แยกเป็นเสี่ยงบางทีไปข้างบนบางทีกระจายบางทีอะไรเนี่ยนะอย่างนั้นเนี่ยคืออุปมาอุปไมยว่าเหมือนกับจิตแตกเป็นเสี่ยงๆคนปกติทั่วไปจะอย่างนั้นนี้พอเริ่มเกิดวิจาระอันเกิดจากการที่เรามารู้สึกถึงลมหายใจช้าชัดอย่างดีไปต่อเนื่องเนี่ยนะ จิตจะไม่ไปไหนจะไม่แยกไป นะจะมารวมลงอยู่ที่เดียว รู้สึกเหมือนกับมี ภาวะอีกภาวะหนึ่งนะที่ไม่เอาละไอ้ความแส่สาย มีแต่ความพอใจมีแต่ความรู้สึกว่าอิ่มใจที่จะตั้งอยู่ นะดวงเดียว และอาการที่จิต เหลืออยู่ดวงเดียวนั้นมันก็สามารถรู้แนบเข้าไปแจ่มชัด นะกับลมหายใจ ว่าลมหายใจเนี่ยมันกำลังปรากฏเด่นแล้วจิตเนี่ยนะเป็นผู้รู้ จิตจะตั้งเด่นในฐานะของผู้รู้ลมหายใจเดียว ไม่วอกแวกไปทางอื่นไม่คิดอะไรอย่างอื่น นี่คือคีย์ของวิตกะและวิจาระวิตกะทำหน้าที่นึก และนึกอย่างดีนึกอย่างนุ่มนวลนะส่วนใหญ่เวลาเราศึกษากันในเชิงวิชาการวิตกะคืออะไรคือการตรึกนึกถึงอะไรอย่างหนึ่ง แต่ มันไม่ได้มีการแบ่งแยกนะว่าวิตกะเนี่ยการตรึกนึกถึงอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีความหยาบหรือว่าประณีตมีความแข็งกระด้างหรือว่ามีความนิ่มนวลอ่อนโยนอ่อนควร ต่อเมื่อเราฝึกที่จะหายใจ ช้านะแล้วก็รู้ชัดได้ ตรงนี้มันเริ่มเห็นว่าวิตกะเฮ้ยมันมีหลายแบบ นะแบบหยาบๆก็มีประณีตก็มีแบบที่มันกระด้างก็มีแบบที่มันนิ่มนวลก็มีแล้วตอนที่มันจะเกิดวิจาระเนี่ยมันคือขั้นต่อมาที่จิตเหลืออยู่ดวงเดียว ซึ่งประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ย จริงๆคุณ กิติพงษ์เนี่ยก็เคย รู้มาแล้วอ่ะนะไอตอนที่มันโล่งว่างรู้สึกถึงลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยนะไอตอนที่คุณโล่งว่างตอนฟังเสียงสติอย่างเงี้ย นะมันเคยมีมาแล้วไอ้ที่รู้สึกได้เนี่ย แค่ เรา เข้าใจเท่านั้นแหละว่า พอถึงตรงจุดที่มีวิจาระนะ ถ้าวิจาระนั้นเกิดขึ้นเองอย่างต่อเนื่องเป็นอัตโนมัติมีความคงเส้นคงวาเรา สามารถน้อมมาใช้ในงานวิปัสสนาได้ คือเห็นว่ากายก็ส่วนหนึ่งลมหายใจส่วนหนึ่งสุขก็ส่วนหนึ่งโล่งว่างส่วนหนึ่งนะไอ้สุขแบบโล่งว่างก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ความคิดที่มันอาจจะจรเข้ามาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนี่ตรงนี้แหละที่เราเคยคุยกันไปนะ วิจาระมีความหมายต่อเมื่อเราเข้าใจว่าเราจะเอาจิตที่เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยมาใช้ แยกรูปแยกนาม เห็นกายใจเป็นขันธ์ห้าได้ยังไงนะครับท่าน